สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมา ลับมีดกรีดยางให้ทุกคนได้ดูนะครับ ตาม เอฟ ซี ที่ขอมานะครับ ก็ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ การแต่งนะครับ การแต่งมีดจัดทรงมีดนะครับ ก็ต้องหาเวลาว่างก่อนนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาเยอะนะครับในการ แต่งมีดนะครับ ถ้าเป็นมีดใหม่นะครับ หินนะครับ ในการแต่งลับ มีดใหม่นะครับ หินหยาบนะครับ หมดไปหนึ่งก้อนนะครับสำหรับผมนะครับ ใช้เวลานานนะครับหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแค่ ลับมีดให้ดูนะครับ การลับมีดของผมนะครับ ปิดคมตรงไหนนะครับ เปิดคมตรงไหนมาดูกันเลยนะครับ ส่วนผมนะครับ เปิดคมนะครับ ก็คือ เปิดคม ด้านหูมีดนะครับ ด้านในนะครับ เปิดคมหมายถึงเปิดแบบนี้นะครับ เปิดคมให้ กดหน้ายางนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เอียงหิน ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้ ได้ทรง ใบกบนะครับ ให้เฉียงแบบนี้นะครับ คมของเขานะครับ ใครที่ ถูแนบแบบนี้นะครับ ให้เลิกได้เลยนะครับ อันนี้ถ้าถูแบบนี้คือขั้นตอนการ แต่งมีดใหม่เท่านั้นเองนะครับ ถูให้ มันบางนิดหน่อยนะครับ ไม่ต้องบางมากนะครับ ถ้าบางจนเกินไปนะครับ จะทำให้มีดเรา ลับคมยากนะครับ มันจะเป็นฟันตั๊กแตนนะครับ ถ้าเราถูด้านใน นะครับ มันเศษเหล็กเศษอะไรมันก็จะปิ้นออกด้านนอกนะครับ ถ้าเราถูด้านนอกมันก็จะปิ้น เข้าด้านในนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ ใครที่ลับมีดไม่คมก็ทำตามผมเลยนะครับ เปิดคมนะครับ ถูมีด นะครับ เปิดคมมีดด้านในนะครับ ให้กดหน้ายางนะครับ ส่วนหูมีดนี่ครับ ตรงนี้นะครับ มาจนถึงตรงนี้นะครับ คือการทำงานของมีดจะใช้หมดทุกส่วนนะครับ ตั้งแต่ปลายเดือยมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะทำการตัดเปลือกแข็งนะครับ บริเวณนี้นะครับ เปลือกแข็งนะครับ ด้านหูมีดก็ให้เฉียงแบบนี้นะครับ จะได้ไม่ต้านเปลือกแข็งด้วยนะครับ จะได้กรีดง่ายนะครับ ทุกคน ผมจะพูดช้าๆนะครับ ให้ทุกคนได้ เข้าใจนะครับ ตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องเอียงหินนะครับ ให้แนบไปเลยนะครับ ถู ปั่นไปนะครับ นี่นะครับ แนบไปเลยนะครับ อย่าให้โดนเดือยนะครับ ทุกคน เรามาปั่นมาให้ถึงตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อย เอาเดือยทีหลังนะครับ นี่ครับ เราถูหรือว่าถูแบบนี้ก็ได้นะครับ ถู หรือจะปั่นหินแบบนี้ก็ได้นะครับ อย่าให้โดนเดือยเด็ดขาดนะครับ ทุกคน อันนี้คือข้อห้ามเลยนะครับ ถูมาประมาณนี้นะครับ การถูตรงนี้ไม่ได้มีส่วนทำให้ เรากรีดยางนะครับ ตรงนี้แค่ปั่นไม่ให้ พุงเขายื่นออกมานะครับโผล่ออกมานะครับ มันจะไปค้ำเปลือกนะครับ เวลาเรากรีดมันจะค้ำเปลือกนะครับ เราต้องให้ เดือยถึงก่อนนะครับ ถึงเปลือกก่อนนะครับ ผมสังเกตมาเยอะแล้วครับ มีดลูกค้านะครับ ที่มาให้ผมลับนะครับ เจอทุกเกือบทุกคนเลยนะครับ พุงยื่นนะครับ พุงป่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคน ถ้าเจอมีดแบบนี้ผมโอ้ ขี้เกียจมากเลยนะครับ การลับมีด เราต้องให้มันโค้งนะครับ โค้งเข้าในนะครับ โค้งเข้าในแล้วมาใกล้มาถึงเดือยนะครับ ให้ให้มัน เอ่อให้มันโค้งออกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาเราถูแบบนี้นะครับ มันจะกรีดง่ายนะครับทุกคน ถ้าเป็นทรงตัดตรงมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เราต้องให้มันโค้งมนนะครับ โค้งมน ถ้ามันตัดตรงลงมานะครับมันจะเป็นร่องตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเหลี่ยมนะครับ เวลาเรากรีดมันจะ ไม่สนุกเท่าไหร่นะครับในการกรีดนะครับเราต้องให้มันโค้งนะครับตรงเดือยนะครับโค้ง มนไปเลยนะครับ โค้งมนออกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่นี่นะครับผมให้ดูใกล้ๆนะครับ เราอย่าให้มันเป็นเหลี่ยมตรงโคนเดือยนะครับตรงนี้โคนเดือยด้านในด้านนอกนะครับ ให้มันเป็นแนวเดียวกันไปเลยนะครับเนื้อเดียวนะครับอย่าให้มันเป็นร่องนะครับตรง ข้างเดือยนะครับ นี่นะครับ ผมอธิบายให้ละเอียดแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ การเปิดคมมีดนะครับก็ ให้ถูแบบนี้นะครับ ถูจากด้านนอกนะครับ นี่ครับเราให้หินตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับชนกับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ให้มันชนไปเลยนะครับแล้วก็ เอียงหินนะครับ ยกหินขึ้นแบบนี้นะครับอย่าให้มันระนาบแบบนี้นะครับ ยกหินขึ้นแบบนี้แล้วก็ ถูจากด้านนอกนะครับ ถูด้านนอกแล้วก็ขยับเข้าไปด้านในถู ไล่เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ ไล่เข้าไปไล่เข้าไปจน เกือบถึงเอ่อ เดือยนะครับให้ถึงโคนเดือยนะครับประมาณนี้อย่าให้โดนเดือยนะครับ เอาแค่ประมาณนี้ก่อนนะครับ นะครับ เห็นครับมันจะคมเร็วนะครับทุกคน อันนี้คือ เทคนิคดีๆเลยนะครับ อันนี้ผมรู้มาจาก อาจารย์บังนะครับผม ได้ศึกษามาละเอียดแล้วนะครับ ผมนับถืออาจารย์บังมากนะครับ เห็นครับ แกแกก็ถูแบบนี้เหมือนกันนะครับ ถูไล่เข้าไปนะครับ ไล่เข้าไป ถูไล่เข้าไปจนเกือบถึงโคนนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน เนี่ย แป๊บเดียวนะครับก็จะ เกาะมือเกาะหนังของเรานะครับ แป๊บเดียวนะครับ ไม่ต้องไป ถูให้มากเลยนะครับ เราถูกลับไปกลับมาแบบนี้นะครับ ไม่ต้องถูแรงก็ได้นะ ถูเบาๆนะครับ แบบนี้แหละ นี่ครับ ถูไปแบบนี้นะครับ ถูไล่เข้าไปนะครับ สักประมาณ สี่ถึงห้ารอบก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้คมมากก็ จัดรอบเยอะๆไปเลยนะครับ นี่ครับ ถู หนึ่งรอบ ไล่เข้าไปแบบนี้นะครับ สองรอบนะครับ สามรอบนะครับ สี่รอบนะครับ ห้ารอบนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ ทรงใบกบเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ถูไล่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้ ให้สะบัดออกข้างนอกแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะถูแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ต้องให้หินชนตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อดันไว้นะครับ ไม่ให้ไปโดนเดือยนะครับ นี่นะครับ ถ้าจะทำให้หูมีดเฉียงแบบนี้นะครับ ต้องถูแบบนี้นะครับ ทำที่ผมบอกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือวิธีเปิดคมมีดนะครับ ให้ กดหน้ายางนะครับ แล้วก็ มาถึง การปิดคมนะครับ ปิดคมยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ หินนะครับ นี่นะครับ เอียงเอียงหินแบบนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการ ปิด ปิดคมนะครับ แล้วก็ถูไปนะครับ ถูให้คมมันหลบเข้าไปด้านในนะครับ นี่ครับ ถูไปเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ก็ดูนะครับ ดูเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่ มันไม่มีส่วนในการกรีดยางนะครับ เราไม่ต้องให้คมนะครับ เราใช้มันคมแค่ด้านในพอนะครับ อันนี้ ทำไมถึงบอกว่าปิดคมนะครับปิดคมไม่ให้ เวลาเรากรีดจะไม่ให้มันไปโดน เปลือกอ่อนนะครับที่เรากรีดผ่านมาแล้วนะครับ เราปิดคมนะครับมันก็จะเฉียงเข้าด้านในนะครับตรงนี้นะครับ เวลาเราลูบแบบนี้นะครับมันจะไม่เกาะมือนะครับนี่นะครับ แต่แต่ด้านในมันจะคมนะครับนี่นะครับมันจะ มันจะเป็นหยาบๆนะครับ แต่ด้านนอกนะครับมันจะลื่นๆเลยนะครับนี่นะครับ เวลาเราไปกรีดนะครับมันก็จะไม่ จะไม่เข้าเปลือกอ่อนที่เรากรีดผ่านมาแล้วนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็จะเร่งให้นะครับ ไม่อยากให้ อ่า เวลานานนะครับ เอาแบบเนื้อๆก็พอนะครับนี่ครับ ปิดคมตรงนี้นะครับ ปิดคมแล้วก็เปิดคมนะครับด้านในนะครับแค่นั้นเองนะครับ อย่าให้โดนเดือยก็พอนะครับ การรับด้านนอกด้านในนะครับ นี่ครับส่วนหูมีดนะครับให้ระนาบเลยนะครับให้แนบหินนะครับ แนบหินแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ให้แนบหินให้สนิทเลยนะครับห้ามเอียงหินห้ามอะไรนะครับเพราะว่า มันจะไม่กดเปลือกนะครับ มันจะไม่กดหน้ายางที่เรากรีดนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน สังเกตง่ายๆนะครับเห็นนะครับมันคมมันจะ หลบเข้าไปด้านในนะครับทุกคน อ่าประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็มาถึงการ เอาคมนะครับทีนี้ก็ถูแบบเดียวกันนะครับอันนี้คือ หินละเอียดนะครับในการเอาคมมีดนะครับก็ถูแบบเดียวกันนะครับ ก็นะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับที่ผมลงไปนะครับ แล้วก็จะได้ดูก่อนใครนะครับทุกคนนะ อันนี้คือการเอาคมมีดนะครับ แนบหินนะครับ ตรงนี้ห้ามเอียงหินนะครับ ถ้าเอียงหินนะครับคมมันจะออกไปด้านนอกอีกนะครับเสียเวลานะครับ เราต้องแนบนะครับด้านในนะครับ แนบหินนะครับ นี่แหละครับเทคนิคดีๆนะครับ ที่คมเร็วนะครับคมนานนะครับ ก็อยากจะบอกทุกคนไว้นะครับ แล้วก็ผมก็จะ นานๆจะทำให้ดูนะครับ จะไม่ทำบ่อยนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็ ทำคลิปนี้ให้ดูเอ่อ ชัดๆไปเลยนะครับ นี่นะครับ ถูมาถูมานะครับ ให้โค้งออกไปด้านนอกนะครับใกล้จะถึงเดือยนะครับโค้งออกไปนะครับ อย่าให้เป็นเหลี่ยมนะครับถ้าเป็นเหลี่ยม กรีดไม่สนุกนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ถ้าโคนเดือยโค้งนะครับเป็นแนวเดียวกันนะครับกับเดือยนะครับ มันจะกรีดง่ายนะครับ กรีดง่ายกรีดมันนะครับมีอารมณ์นะครับในการกรีดนะครับ นี่นะครับแป๊บเดียวคมนะครับ แล้วก็ มาถึง หูมีดก็เหมือนเดิมครับปิดคมนะครับ เฉียงหินนะครับเหมือนเดิมเอียงหินนะครับ ถูเหมือนเดิมนะครับ ถูแบบไหนก็ถูแบบนั้นนะครับ ทั้งสองหินนะครับหินเบอร์ หกร้อยหรือว่าห้าร้อยหินกลางหินละเอียดนะครับ ถูแบบเดียวกันหมดนะครับขั้นตอนง่ายๆนะครับ เห็นครับ ง่ายมากนะครับในการ ลับมีด นะครับ หินนะครับต้องมนด้วยนะครับ ถึงจะคมเร็ว ถูไล่เข้าไปนะครับตามที่บอกนะครับถูเข้าไป ถ้าทำแบบนี้นะครับ ไม่เป็นฟันปลาแน่นอนนะครับ บอกไว้เลยนะครับ ทุกคน ใครนะครับที่ยังไม่รู้ก็ รู้ไปเลยนะครับ
Okay.
คมเขาจะไม่ปิ้นออกด้านนอก เข้ามาด้านในนะครับ เวลาถูนะครับ เวลาเวลาเราถูด้านในนะครับ คมก็จะไม่ปลิ้นออกด้านนอกนะครับ เวลาเราถูด้านนอก คมก็จะไม่ปลิ้นเข้าด้านในนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ให้เอียงหินนะครับ ปิดคม เปิดคมนะครับ ปิดคมหมายถึงด้านนี้นะครับ เปิดคมหมายถึง หูมีดนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ แค่นี้เองนะครับ ทุกคน ไม่ยาก ให้ทำตามที่ผมบอกนะครับ สี่ถึงห้ารอบนะครับ หรือจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ ตามใจชอบนะครับ นี่นะครับ คมแล้วนะครับ มาถูด้านนอกยิ่งคมเข้าไปใหญ่นะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับ ด้านนอกคือ อ่า ขัดนะครับ ขัดฟันปลานะครับ ขัดฟันปลาเฉยๆนะครับ ไม่ต้องถูเยอะนะครับ ขัดฟันปลาเศษเหล็กนะครับ ออกนะครับ เฉยๆนะครับ นี่นะครับ คมนะครับ คมมากนะครับทุกคน ง่ายมาก ในการลับมีดนะครับ จริงๆแล้วผมก็ ลับประมาณ สิบห้านาทีนะครับโดยประมาณนะครับ ก็ เมื่อเราใช้หิน หินกลางแล้วหนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับเราจะกรีดได้ประมาณ จนกว่า มันไม่คมนะครับเราถึงจะกลับมาใช้หินหยาบอีกครั้งนะครับ ถ้าอยากรักษาระดับคมไว้นะครับให้ใช้แต่หินละเอียดนะครับ สัก สามถึงห้า ครั้งนะครับในการกรีดนะครับ กรีดเสร็จแล้วก็มาลับด้วยหินละเอียดอย่างเดียวนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่า ลับด้วยหยาบตลอดก็ไม่ใช่นะครับ ถ้าลับด้วยหินหยาบ หินกลางนะครับมันจะ มีดก็จะไม่ คมนะครับ ถ้าอยากรักษาระดับคมไว้ก็ใช้แต่หินละเอียดนะครับ ใช้จนกว่ามันจะไม่คมนะครับค่อยกลับมาใช้หิน กลางนะครับ เห็นครับการเอาเดือยนะครับการ ลับเดือยนะครับ ก็ ให้บิดหินแบบนี้นะครับ ส่วนร่องไม่ต้องถูนะครับไม่ต้องถูเลยนะครับ ถ้าถูมันจะ บางไปเรื่อยนะครับ จะแตกง่ายหักง่ายนะครับเราทำแบบ ทำแบบนี้นะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับบิดหินนะครับ นี่นะครับทุกคนก็สวยงามนะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ การลับมีดนะครับ มีแค่นี้เองนะครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ ถ้ามีฟันปลาให้ ให้กำจัดแบบนี้นะครับกำจัดฟันปลานะครับให้ถูตัดไปเลยนะครับ ถูตัด นี่นะครับมันจะเงาเลยนะครับทีนี้ นี่นะครับ ทรงเดือยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับทุกคนเดือยก็ประมาณนี้นะครับ อยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ เดือยมนนะครับแหลมนิดหน่อยนะครับ สไตล์ผมนะครับเดือยทรงธนูนะครับประมาณนี้นะครับ นี่นะครับคม คมมากนะครับทุกคน เวลาเช็คคมนะครับ ก็ เดี๋ยวขอเช็ดแป๊บหนึ่งนะครับ เช็ดมีดก่อนนะครับ ก่อนที่จะเช็คคมนะครับ นี่นะครับ เช็ดให้แห้งนะครับ แล้วก็มาเช็คคมนะครับ การเช็คคมของผมก็ นี่ครับ ไม่ได้จับแน่นนะครับ วางใส่มือนะครับ วางใส่มือ แล้วก็ วางใส่หัวเล็บ มือของเรานะครับ นี่นะครับ คมนะครับ เกาะมือมากเลยนะครับ เราไม่ต้องดึงเลยนะครับ เราวางลงมันก็ เกาะมือแล้วนะครับ นี่นะครับ จับไว้นิดหน่อยนะครับ กันพลาดนะครับ ครับ เรา จับไว้แค่นี้พอนะครับ นี่ครับ วางลงมันก็เกาะแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเช็คอะไรมากมายนะครับแค่นี้ก็ ผ่านแล้วนะครับ ดูครับ ถ้าเราดึงนะครับ มือเราก็จะไปตามนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นันฮาติดเบ็ด Channel ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ